สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ค่ะแม่ๆวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ เรามางานกับพ่อปู่ทองใบนะคะแม่ๆคือวันนี้นะคะ นางงามจักรวาลนะคะ จะมาขึ้นขี่ ปู่ทองใบค่ะแม่ๆนะคะ คือแบบดูแบบเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เหยียบขาเหยียบขา แล้วก็เดินขึ้นไปโอเค เหยียบขึ้นไป โอเคอ๋อ
อาจารย์ระวังประตูด้วยนะ
เก่งเก่ง very good very good
เตเตน้ำ อ่ะพูด
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เอาไปด้วยนะ เดินไปฝั่งไหน
เดินฝั่งไหนคะ
เอาริมโขงไหม
ริมโขงริมโขงไปเลย
ริมโขงไหมพี่ริมโขงไหม
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ งานนี้เป็นงานใหญ่มากๆเลยนะคะ งานระดับโลกนะคะแม่ๆจ๋านะคะ บารมีคชสารช้าง ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ถ้าไม่มีปู่ทองใบนะคะ เราก็จะไม่เห็นภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใกล้ชิด Miss Universe ขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็ คือนางงามสวยมากค่ะแม่ๆจ๋านะคะ ถ้าเราไม่ได้มากับปู่ทองใบก็จะไม่เห็นภาพแบบนี้เลยนะคะ คือนางงาม ภูมิใจมากนะคะ แล้วก็แบบดีใจมากนะคะ